เดินทางมาถึงกำแพงเพชรนะครับแล้วก็เรามาดูแปลงมันสำปะหลัง ผู้ประสบผลสำเร็จจากการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ 4T พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมอบต.อ่อนคำบุญ อยู่บ้านหัวยางตำบลหนองค้าอำเภอไทรงามกำแพงเพชรครับ
เพิ่งใช้ 4T หรือใช้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ใช้มานาน2 ปีเกือบเข้าปีที่3แล้วครับ
แล้วพี่ มาพบหรือรู้จัก 4T ได้ไงครับ
รู้จักทางเพจครับ พอดีปีนั้นข้าว
ทำข้าวด้วย
ทำข้าวด้วยปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมเยอะ
ปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมบัวลง
ครับจากที่ว่าจะไถทิ้งแล้วก็เอาตัวนี้มาฉีดก็
อ๋อ
ลงได้เพิ่มมาอีก ไร่หนึ่งก็เกือบเกวียนเหมือนกันจากที่ข้างเพื่อนๆบ้านทิ้งกันหมดแล้ว
หลังจากนาข้าวพี่ใช้แล้วประทับใจพี่ก็เลยเอามาฉีดที่
มันสำปะหลังอีกครับ
มันสำปะหลังเห็นไหมครับท่านผู้ชมปลูกกี่ไร่นะครับ
27 ไร่ครับ
มันของที่พี่ปลูกเนี่ยในอดีตเมื่อก่อนเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไร่ละ4 ตันไม่เกิน5 ตันครับ
ใช้ปุ๋ยเยอะไหมสมัยก่อน
ก่อนสมัยก่อนใช้เยอะครับ
เมื่อก่อน
กระสอบหนึ่งก็2 ไร่
ปลูกมันครั้งหนึ่งได้หว่านกี่รอบอะพี่
ก็สว่านลงพื้นครั้งหนึ่งแล้วก็มา อีก4 เดือนครั้งหนึ่งครับ
หนึ่งลูก2 ไร่หว่าน2 ครั้งก็คูณ2ไป
ครับผม
นะครับสมมุติเท่าไหร่อะ27 ไร่ก็ครั้งหนึ่งก็ตกประมาณ10 กว่าลูก
ครับ
2 ครั้งก็30 กว่าลูกอันนั้นคือในอดีตนะครับแต่ผลผลิตก็ยังได้แค่4 ตัน 5 ตันเท่าเดิม พี่ฉีดครั้งแรกเนี่ยความประทับใจของการใช้พี่เล่าให้ผู้ฟังทางบ้านชมนิดนึงครับ
ก็ฉีดครั้งแรกก็7 วันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นจากใบที่มัน ซีดๆก็กลับมาเขียว เวลาอีก15 วันฉีดซ้ำอีกทีนึงผมฉีดซ้ำอีกทีนึงก็ตอนนี้ก็ใบเขียวเข้มอย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ยครับ
แล้วพี่ฉีดยังไงฮะเดือนละกี่ครั้งหรือกี่วันครั้ง
ตอนแรกๆก็15 วันครั้งไปนานๆก็20 วันครั้งนึงอะไรเงี้ย
อ๋อทั้งหมดในหนึ่งฤดูการปลูกเนี่ยพี่ฉีดประมาณกี่ครั้งพอจำได้ไหมครับ
ประมาณ 4-5 ครั้ง
ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าทราบข่าวว่าพี่ลดปุ๋ยเคมีลงไปเยอะเลยเหรอ
ลดเยอะแล้วครับจาก2 ไร่ต่อลูกก็จะเป็น4 ไร่ต่อลูกหรือ3 ไร่ต่อลูกแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าใบมันเขียวดีแล้วครับ
โอ้ แล้วไฮไลท์อะครับตอนที่พี่ขุดมันสำปะหลังเนี่ย มันเกิดความตื่นเต้นอะไรขึ้นครับ
ทางคนมาขุดเขาเล่ากันปากต่อปากว่ามันของอบต.ขุดแล้วได้เงินเยอะดีเพลินดี สวมกับเป็นคุ้มค่าแรงหน่อยอย่างนั้น
ก็คือขุดแล้วได้เงินเยอะดีคือยังไงฮะ
ได้เพิ่มตันเยอะเขาขุดกันเป็นตันก็ได้
อ๋อเหมาเป็นตันนะครับ
เหมาเป็นตันครับ
ถ้ายิ่งจำนวนตันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าจ้างขุดมากขึ้นเท่านั้น
ครับ
แล้ววันนั้นค่าเฉลี่ยของคุณพี่เนี่ยเมื่อคิดเป็นจำนวนตันต่อไร่เนี่ยดีดกลับมาแล้วมันได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้มาก็ ไม่ต่ำกว่า7 ตันค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับจาก4 ตัน 5 ตันก็ขึ้นมาอีก3 ตัน
อันนี้คือสูงสุดแล้วใช่ไหม7 ตัน
ครับ 7 ตันสูงสุดก็
ก็ เกือบ1เท่าตัวนะพี่นะ
ครับเกือบ1 เท่าตัวแล้วครับ
พี่มีอะไรฝากบอกเกษตรกรทางบ้านบ้างครับ
ครับเกษตรกรทั้งบ้านนะครับถ้าปลูกมันอยากให้ คุณภาพได้สูงๆดีๆแป้ง เปอร์เซ็นต์แป้งเยอะๆต้องใช้โฟทีครับ
ต้องใช้ 4T เท่านั้นนะครับ
ครับ ประหยัดเงินด้วยแล้วก็ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายด้วยครับ
รับรองเลยว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอน 100% นะครับขอบคุณครับวันนี้ทีมงาน 4T คงลากันไปเท่านี้นะครับและโอกาสหน้าไปที่ไหนเราจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ